ต่อไปนะครับก็ เราจะพูดถึง การใช้ texture map นะครับ คือเป็นภาพนิ่งธรรมดาเนี่ย ในการ เอามาทำหน้าตัวละครนะ ที่มีตัวอย่าง ตัวอย่างที่จะให้ดูก็จะประมาณนี้ ที่เป็นลักษณะนี้ ซึ่งอาจารย์ก็ search เอาในเน็ตนะอันนี้ส่วนใครจะทำเองก็ทำเองได้เลยนะอาจารย์ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เวลาเราทำภาพตรงนี้เราสามารถที่จะ ใช้ ตัว Capture เนี่ยนะครับ จริงๆควรเอาไปตัดนะตัดให้มันเท่ากันนะ ในโปรแกรม Photoshop นะครับตัดให้มันเท่ากัน นี้อาจารย์ก็ ทำให้ดูตัวอย่างเฉยๆนะครับในการตัดเอาดื้อๆตรงนี้เลย เซฟ มันมีวิธีการเซฟอยู่ก็คือพยายามให้มันเป็น ไฟล์แบบ sequence ไฟล์ sequence คืออะไร ให้มีตัวเลขมันเรียงกันนะครับก็ใช่เนี่ยหนึ่ง เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม A เพราะฉะนั้นภาพต่อไปก็เป็น เอ สี่ เอ สี่ เซฟ ได้ภาพ เอ สี่ มา ต่อไปเอาอีกแล้วกันนะครับต่อไปท่าร้องไห้ ประมาณนี้สมมติว่าอาจารย์จะมีสัก ห้าแบบนะมีหน้าอยู่ห้าแบบ แบบนี้ ถัดมา ทีนี้เราจะเอาไปใส่ character ใน Maya นะครับแล้วก็ลองทำแอนิเมชันให้มันเหมือนกับ แสดงสีหน้าแสดงอารมณ์ได้นะ ซึ่งภาพพวกนี้เราทำในพวก Photoshop พวก Illustrator ก็ได้นะครับ อารมณ์ของตัวละครนะ เวลาไปแปะนะเอาไปแปะเข้าโมเดลของเราเลย อาจารย์ลองทำง่ายๆให้ดูนะครับเช่นอาจารย์มี sphere เอากล่องแล้วกัน cube อ่ะกล่องแล้วก็ smooth มาหน่อยนะครับ mesh smooth ไม่พออีกรอบหนึ่ง smooth อ่ะประมาณนี้ ที่มุมด้านมุม front view นะครับเนี่ยมุม front ด้านหน้าของของมันก็คือตรงนี้ ลอง select ให้ดูเนี่ยแถวนี้จะเป็นหน้าของ อ่าตัวละครโอ้ มายาดับ อืม รอก่อนนะฮะ ดับเลย อ่ะต่อจากเมื่อกี้นะครับ เราก็จะทำการสร้าง ยู วี นะครับให้กับ Polygon เพื่อให้มันสามารถแสดงผล texture ได้นั่นเอง โทษทีไอบ่อยอ่ะต่อไป ก็ มันจะอยู่ในหมวด Modeling นะครับตรงนี้ เดี๋ยว แล้วก็ ยู วี เราจะใช้ Planar ยู วี นะครับในการ ในการสร้าง ยู วี แบบง่ายๆนะ แบบแบนๆนะฮะ Planar แปลว่าแบนราบ แต่ว่าเราก็จะมากดตัวที่ Option มันเพื่อเลือกแกนก่อนตรงนี้ ส่วน ยู วี Editor เนี่ยอันนี้เราควรจะเปิดไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาให้ดูก่อนว่า จากกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะมี ยู วี อยู่หน้าตาอย่างนี้นะครับเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ทีนี้เราจะได้มันกลมๆนะครับ กลมๆเลย ผมก็จะมาเปลี่ยนให้เป็น Planar นะครับ Option เลือกเป็นแกน Z นะครับ เพราะว่าแกนที่มันหันมาข้างหน้านี่เป็นแกน Z เห็นไหม ตรงนี้ แกนที่เป็นสีน้ำเงินนะครับก็คือแกน Z เราก็จะทำการ projection แกน Z เข้าไปนะตรงนี้ กด project เห็นไหมเราก็จะได้ ลักษณะนี้มานะครับ สมมุติว่านี่คือหน้าตัวละครนะตัวละคร เราอยากจะใส่ material นะครับ material เราก็มา add material เข้าไป ว่าผมเลือกเป็น blend นะที่มีความวาวหน่อยก็กด blend ลงไปนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วก็ กดที่ปุ่ม Shading Group Attribute ปุ่มนี้ ก็กดลงไป มันจะได้เข้ามาสู่หน้าต่างที่เอาไว้ปรับสีเนี่ยปรับสีได้ แต่ในช่องที่เราปรับสีตรงนี้นะครับเราจะเอา texture ก็คือ เจ้าภาพพวกนี้นะมาใช้งานเนี่ย ภาพพวกนี้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ ห้า ผมก็จะเอา เอ หนึ่ง เข้ามานะครับโดยการคลิก ที่ขอบที่เป็นรูป checker เวลาเราจะ add อะไรก็ตามนะครับ เราก็จะจิ้มลงไปตรง บริเวณที่เราจะ control อันนี้เราต้องการ control สีด้วย texture นะครับก็คลิก มันก็จะเปิด pop up ขึ้นมานะครับ ซึ่งมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่สิ่งที่เราจะ ไปคลิกมันก็คือเราจะไปเลือกไฟล์ที่อยู่ข้างนอกครับเราก็เลยเลือกไฟล์ นะครับ ตัวนี้เลือกไฟล์ อ่ะไฟล์ ก็กดไฟล์ลงไปนะครับ มันก็จะมีช่องดำๆนะ แล้วก็มีช่อง image name นะครับว่าเจ้าไฟล์ที่เราจะใช้เนี่ยอยู่ที่ไหนชื่อไฟล์อะไรนะครับ เราก็จะไปกด browse นะครับ ก็คือไอ้กล่องเนี้ย กดลงไปตรงนี้ browse จากนั้น ก็ไปดูโฟลเดอร์ที่เราเก็บงานไว้นะ นี่ผมว่าเก็บไว้ในโฟลเดอร์ out เอ หนึ่ง เอ สอง เห็นไหมอยู่ตรงนี้ นี้เวลาเราเลือกให้เราเลือกภาพแรกครับ ก็คือ เอ หนึ่ง นะเอามาภาพเดียว กด Open ถ้ามันไม่แสดงผลใน viewport นะครับ ตรงนี้ให้เรากดเลขหกลงไปด้วยนะเห็นไหมแสดงผลแล้ว กดสามเพื่อสมมติตรงนี้ก็กดให้มันหม่นๆนะครับเดี๋ยว save scene ไว้ก่อน มันชอบดับบ่อยนะครับเครื่องอาจารย์เป็นโน้ตบุ๊กเฉยตั้งชื่อว่า texture แล้วกัน texture อันนี้เรียกว่า texture นะครับเอา texture มาแปะ texture คือรูปภาพนะมาแปะตรงไหน แปะที่ช่อง color นั่นเอง เนี่ยตรงนี้อืมทีนี้ เวลาเราทำงานนะครับ เราจะทำการติ๊กตรงนี้ลงไปด้วย use image sequence นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยพอติ๊กเสร็จเนี่ยเราสามารถพิมพ์ได้นะ เช่นภาพภาพที่หนึ่ง เอ หนึ่ง จะเป็นหน้านี้ ถ้า เอ สอง ล่ะ พิมพ์เลขสอง มันจะวิ่งไปอ่านหน้าที่สอง เอ สาม ล่ะ เห็นไหม เอ สี่ นะ เอ หนึ่ง เราก็จะใช้ตัวนี้แหละนะครับ มา keyframe เพื่อควบคุมค่า frame offset นะ เอ หนึ่ง จนถึง เอ สี่ เราก็จะสามารถ animate อย่างเงี้ยนะด้วย ให้มันขยับได้ ถามว่าถ้าเราคีย์ออกแบบง่ายๆเลยได้ไหมนะตรงเนี้ยเฟรมที่สมมุติว่าเฟรมที่เฟรมเฟรมเฟรม offset อ่ะเฟรมเป็นหนึ่งนะตรงนี้นะเฟรมที่ศูนย์เราอยากได้หน้านี้เราก็คลิกขวาแล้ว set key ลงไปปึ๊บมาสักเดี๋ยวผมกดปุ่ม select ไปก่อนนะ จะได้ถ้ามันไม่แสดง keyframe นะให้กดปุ่ม select ตรงนี้นะครับเราก็ต่อไป image number อ่าตอนนี้มันจะวิ่งอัตโนมัติอยู่นะครับ เอาสีม่วงออกโดยการคลิกขวาเลือก delete expression ปึ๊บ อ่ามันจะได้ไม่วิ่งเห็นไหม มันก็จะอยู่ที่หน้า หน้าที่เรา fix ไว้นะครับ อ่าทีนี้เฟรมที่สองสมมติว่าเฟรมที่สองเนี่ย เราอยากให้มันแสดงภาพที่สอง พิมพ์ offset ไป คลิกขวา set key เกิดอะไรขึ้นนะก็จะเกิดแอนิเมชันเฟรมหนึ่งเฟรมสองไม่เหมือนกัน อ่ะพอเฟรมที่สาม เราจะได้หน้าเบอร์สามมา แล้วก็ set key เห็นไหม อันนี้คือแบบง่ายนะครับ แต่ถ้า เราต้องการแบบ แบบยากกว่านี้นะก็มี ก็คือการใช้ Set driven key มาควบคุมตัวนี้นะครับ อันนี้อาจารย์ทำแบบง่ายให้ดูนะอย่างเงี้ยคุณก็จะเห็นว่ามันสามารถขยับได้ละ แต่ถ้าเราต้องการควบคุมตัวนี้นะ frame offset ด้วย Set driven key นะครับ เดี๋ยวจะ ทำให้ดู นะอันนี้ก็ break connection ออกไปก่อนปึ๊บ on ที่เฟรมหนึ่งไว้ ทีนี้เราจะเซมการ สำหรับคนที่ต้องการแบบง่าย แบบเมื่อกี้คือคุณเอาไป animate งานได้เลยนะจบละ แต่ถ้าเราอยากจะทำแบบตัว controller นะครับ เช่น มีเส้น circle นะเส้นนี้ เราอยากจะเพิ่ม attribute ที่เอาไว้คุมหน้าตาตัวละครนะ เราจะ add attribute เข้ามาลงลงไปตรงนี้นะ ก็จะ เหมือนเวลาเรา rigging ทั่วไปนะครับ สมมติว่า เราทำ อันนี้จะ reset ค่าก่อน Freeze transformation เมื่อกี้มันใช้ reset ค่า ให้เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ตัว controller เราจะได้สะอาดตรงนี้ไม่มีค่า ทีนี้เราก็จะทำการเพิ่ม attribute ขึ้นมา modify นะครับ เลือก add attribute ตรงนี้ มาที่ modify ก่อน จากนั้นเลือก add attribute นะครับ modify add attribute นี่ก็ตัวนี้ ต่อไปอาจารย์ก็เลือกเป็น add attribute นะครับ อันนี้แบบเขาเรียกว่า style rigging นะฮะ คน rig เนี่ยก็จะมีเส้น curve เอาไว้ให้ animator ควบคุม ซึ่งเวลาเขาจะมา animate หน้าเนี่ยเขาจะมาจับ controller แถวๆนี้นะก็คือตัวนี้ที่คุมหัว แล้วก็ตั้งชื่อว่า head control ชื่อก็ตั้งได้อิสระนะครับ เนื่องจากว่าเฟรมของเราเนี่ยมันเป็นแบบจำนวนเต็มนะครับ เป็นเลขจำนวนเต็มนะ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ใช่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์สอง เพราะนั้นเนี่ยค่า default มันเนี่ยมันเลยไม่ถูก อันนี้ float แปลว่าเลขทศนิยม แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือ integer นะครับตัวนี้ให้ถูกนะเป็น integer นะครับ ก็คือเลขจำนวนเต็มนะตัวนี้เพื่อเวลา animation มันจะได้วิ่งไปอ่านภาพโดยไม่ติดทศนิยมนะครับ ค่า minimum ผมตั้งเป็น หนึ่ง นะครับ เพราะว่าเราทำ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เราไปดูเรามีถึง เอ ห้า นะครับ เรามี A เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า ก็จะเป็น เอ หนึ่ง ไปถึง ห้า นะครับ ค่า default คือ หนึ่ง ค่ามาตรฐาน เพราะนั้นเจ้าตัวนี้ก็จะสามารถคุมภาพได้ ห้า ภาพนะครับ ถ้าคุณมี สามสิบ ภาพทำไง ก็ตรงนี้ก็จะเป็น minimum maximum ก็เป็น สามสิบ นะฮะพอเราได้ทุกอย่างนะครับ ก็กดโอเคเสร็จละนะจะเห็นว่าพอเราจับตรงนี้นะเส้น curve ก็จะมี head control โผล่มานะครับ ซึ่งจะมีค่าต่ำสุดเป็น หนึ่ง สูงสุดเป็น ห้า นั่นเองต่อไป นี้นักศึกษาเคยเรียนเรื่อง Set driven key มาละ ตอนทำนิ้วนิ้วงอใช่ไหมที่เรางอนิ้วงอกระดูกอาอาจจะลืมแล้วนะครับ ก็อาจารย์ทวนให้นะครับ step แรกก็มาที่หมวด Animation หมวด Animation นะครับในตรงนี้เป็นเป็น Animation แล้วก็เลือก Key มาดูกัน หมวดที่ใช้คือหมวด Animation นะคำสั่งจะอยู่ใน Key นะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็มาเลือกตรง Set driven key นะครับ อยู่นี่นะครับ Set driven key อ่ะถ้าเวลานึกถึงคำสั่งนี้ก็สมัยเรา rigging กันนะ ก็ทำนิ้วงอทำหางงออะไรพวกนี้นะครับทำแบบเอาไว้ควบคุมตามใจชอบของเราเลยนะครับนี่ Set driven key นั่นเอง มาที่ key set driven key เลือก set อ่ะ ต่อไปนะครับสิ่งใน Set driven key จะมี สอง อย่างนะครับ ก็คือตัวควบคุมก็คือ driver ตัวถูกควบคุมก็คือ driven นะมี สอง อย่าง ตัวควบคุมก็คือค่า attribute นะครับ นี่ก็คือค่าเจ้า head control เนี่ยตัวควบคุมตัวนี้คุมไล่คุมเลขตัวนี้นะเพื่อที่เราจะไป control texture นะครับ แล้วก็โหลดเป็น driver ลงไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็น head control ส่วนฝั่งนี้นะครับ มันจะไปอยู่ใน texture นะครับ ซึ่งเราก็ใช้วิธีการคลิกที่ shading group attribute นะครับ ตัวเดิมนะครับตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะไปดูที่รูปภาพนะครับของเราตรงนี้ แล้วก็กดปุ่ม select หนึ่งครั้งนะครับ ปุ่มนี้ select กดตรงนี้ทีนึง ไม่กดไม่ได้นะครับ ต้องกดปึ๊บแล้วเราก็กด พอกดตรงนี้เสร็จนะครับ มันจะจำค่าไว้แล้วว่าเราเลือกอันนี้อยู่ โหนดนี้อยู่ แล้วก็มากด load driven นะครับ ตรงนี้ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ อันที่สอง มันก็จะถามว่าเราจะไปคุมค่าอะไรนะครับ เมื่อกี้เราไปลองแล้วคือเราไปคุมค่า frame offset นะครับ ค่าพวกอื่นเนี่ยเราออกให้เหลือศูนย์อ่าตรง frame offset ครับ เราเลือก frame offset ปึ๊บอ่าพอเลือกครบแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องเนี่ย กด key ครับ มันก็จะจำว่าเมื่อค่า head control ก็คือค่านี้นะครับ ค่านี้เนี่ยนะค่า head control เป็นหนึ่ง animation คือหน้านี้อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อค่า head control นะครับ เป็นสองนะไฟล์นะครับ ไฟล์ extension นะ frame extension frame offset นะเราจิ้มมาตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้มันจะแสดงตรงนี้นะครับ เห็นไหม frame offset ตรงนี้ offset ตรงนี้ frame offset เราก็ไปพิมพ์สองครับ ถามว่าไปทำหน้าเดิมได้ไหม หน้าตรงนี้เหมือนมีค่าเท่ากันนะระหว่างคลิกตรงนี้กับมาพิมพ์ตรงนี้นะครับ ก็มีค่าเท่ากัน เพราะนั้นใช้ตรงไหนก็ได้ ก็กดคีย์ลงไปนะครับ คีย์อ่ะมันจะจำละอ่ะต่อไป ก็ไปดู Channel Box นะครับ เมื่อค่าเป็น สาม ค่า driver นะครับ frame offset เป็น สาม พิมพ์ สาม เสร็จ กดคีย์ย้อนกลับไปอีก เมื่อค่า head control เป็น สี่ ค่าเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้นะครับ ไฟล์ตรงนี้ เห็นไหมครับเนี่ยเอาเมาส์คลิกปุ๊บ มันจะ active หา frame offset ครับ สี่ enter ป กด key ให้มันจำ ขั้นตอน Set driven key อาจจะงงหน่อยนะทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะครับ มาคลิกข้างบนที่นี้ คลิกตรงนี้ เมื่อค่า head control เป็น ห้า ค่าไฟล์ extension เป็น ห้า ห้า เสร็จกด key ปุ๊บ จบละนะครับ หน้าต่าง Set driven key นี้ก็ไม่ใช้แล้วก็ปิดไป เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยตัว control ตัวนี้นะครับ เวลา animator ไป animate นะครับ เห็นไหมเขาก็จะสามารถแบบมา keyframe ตรงนี้ได้นะครับ เวลาเลื่อนก็ถ้าเป็น พี ซี เครื่องคอมนะที่ไม่ใช่เครื่อง Mac อ่ะ ก็ใช้เมาส์สามปุ่มได้นะครับ ก็คลิกที่ Head Control แดกเมาส์กลางที่ Viewport นะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา คุณก็ keyframe ออกทีนี้ keyframe ตรงไหน keyframe ตรงนี้เลยนะครับอ่าเฟรมศูนย์คลิกขวาเลือก Key Select เลื่อนไปเฟรมสองเอาหน้านี้ปิดปาก Key Select ก็จะเกิด keyframe นะครับ Key Select มันจะไม่โดน key อื่น แต่ถ้าใครอยากจะ set key แบบกด S เลยก็ได้นะครับค่าเป็นร้องไห้หรืออันนี้กด S มันก็จะติด keyframe ให้เลยทั้งหมดสังเกตได้ S ก็ได้ แล้วก็หรือนะครับ ตรงนี้ถ้าใครขี้เกียจกด S หรือ Key Select บ่อยๆนะสมมติว่า ผมก็กด Auto Key ไว้นะครับ Auto Key เนี่ยก็จะทำให้ Keyframe เนี่ยมันเมื่อมีการขยับนะมันจะมันจะเกิด Keyframe ให้สังเกตนะครับเนี่ยผมขยับ เห็นไหมมันก็จะ auto เลยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปกดอะไรเลยนะก็จะเกิดแอนิเมชันไปดูเวลา keyframe ก็สมมติว่าอยากให้อยู่ท่านี้นานหน่อยท่าหนึ่งเฟรมถัดไปแล้วก็ดักไว้เลย อันนี้ก็ยังเป็นหนึ่งอยู่ ก็ key ลงไปหนึ่งเฟรมถัดไปเป็นสองแล้วพิมพ์สองลงไป มันก็จะเวลา play มันก็จะแช่แล้วมันก็มันก็จะไม่เร็วเกินไปนะครับเนี่ยเห็นไหมค่อยๆไป action ของมันอ่าประมาณนี้นะครับ ก็พอเป็นไอเดียสำหรับคนที่ใช้ texture นะครับ เอาไปแปะลงไปนะครับ ซึ่งคุณสามารถทำจากโปรแกรมพวก Photoshop นะหรือใช้พวก เอ ไอ Gen ก็ได้นะ เป็นแบบสีหน้าตัวละครนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับนักศึกษาทุกท่านหรือผู้ที่ได้แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ สวัสดีครับ